อาหารบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้วันนี้ครับ เรามาจัดอาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับงานบวชแขกรวมพระ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน
บุฟเฟ่ต์นอกสถานที่นะครับโอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากครับ อยู่ที่วัดสุทธาวาสนะครับ อาหารบุฟเฟ่ต์งานบวชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่อ่านี่เดี๋ยวไปดูกันนะ
ค่าอาหารบอกเลยครับ สามหมื่น บาทเท่านั้น คุ้มสุดคุ้มครับ ที่วัดสุทธาวาสนะครับ เขตฉะเชิงเทราครับผม วันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าขอบคุณพ่อครัวแมวมากเลยครับ มีแขกไปบอกถึงในโบสถ์เลยครับว่าอาหารอร่อยมาก สั่งมาจากไหน ส่วนพี่เจ้าภาพนะครับ ผมก็ไปให้บริการด้วยตัวเอง ช่วยจัดอาหารถวายพระ ลูกค้าบอกว่าขอบคุณมากเลยครับ พ่อครัวบริการดีแบบนี้ มีงานต่อใช้บริการอีกแน่นอน การจัดอาหารสำหรับงานทำบุญนะครับ ลูกค้านะครับไม่ต้องการอาหารที่อร่อยอย่างเดียว ต้องการผู้ช่วย คนที่จะทำให้บรรยากาศในงานอบอวลไปด้วยความอร่อย ผู้ช่วยในการจัดเตรียมอาหารถวายพระ ผมพ่อครัวแมวยินดีให้บริการครับ จัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ ต้องพ่อครัวแมว